ครับผม นี่คือเหรียญรอเก้า ห้าสตังค์เด้อพี่น้องเด้อ มูลค่าของเหรียญตอนนี้อยู่ห้าสตางค์ แต่เพิ่นมาขอซื้อผมแล้ว เหรียญละสองร้อยแต่ผมยังบ่ทันได้ขาย ผมสิรอให้มันขึ้นราคา ให้มันได้สองล้านบาทก่อนผมจังสิขายเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจเหรียญรอเก้า ห้าสตังค์สองล้านบาทสนใจทักทายได้เด้อพี่น้องเด้อ คือขายแพงแท้ใจบัวหลวง ตาสนี่ ขายทีเดียวให้มันรวยไปเลยพี่น้อง นี่แหละครับผมมูลค่าของเหรียญ รอเก้าห้าสตางค์หน้าตาเพิ่นเป็นอย่างนี้ทรงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งข้างหลังนะพี่น้องเด้อ ครับผมนี้คือข้างหลังของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หน้าสีซองตอนเพิ่นครบรอบห้าสิบปีพี่น้อง เหรียญห้าสตังค์ของรอเก้า มูลค่าห้าสตังค์แต่เขามาขอซื้อผมแล้วคือจังผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละ สองร้อยบาท แต่ผมก็สิรอท่าขายให้มันได้สองล้านบาท ใครสนใจก็ทักทายมาได้ตามช่องนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เพื่อท่านจะได้เอาไป เฮ็ดเหรียญที่ระลึกหรือท่านจะเอาไป ขายต่อก็ได้พี่น้องแล้วแต่ตามใจของท่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาใครสนใจคลิปนี้ก็ทักมาได้พี่น้องเด้อ เหรียญห้าสตังค์